สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงระบบขายสินค้า POS นะครับวันนี้ค่อนข้างวิชาการนิดนึงแต่ว่าเราลองเลยว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกคนนะครับหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูนะครับคือตัวระบบขายสินค้า POS เนี่ย หลายๆคนนะจะเห็น ตาม 7-Eleven ตาม Big C Lotus ครับเดี๋ยววันนี้มาไขข้อกระจ่างนะลูกค้าว่า มันต้องมีจริงๆเหรอแล้วข้อดีของเขาก็คืออะไรแล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการลงทุนไอ้ชุดเจ้าเนี่ย มันใช้ดีจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอคนดูกันสักครู่นะครับวันนี้เป็น EP ที่รู้ไว้ไม่เสียตังค์ฟรีนะบางคนซื้อมาแล้วเนี่ย ผมบอกเลย 5-6 หมื่นไม่ได้ใช้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เพราะอะไรนะครับเขาถึงไม่ได้ใช้กันครับ แล้วความยากความง่ายของการใช้ตัวระบบเนี่ยมันยากง่ายยังไงนะครับ แล้วมันต้องมีอะไรบ้างในตัวโปรแกรมครับ โอเคลูกค้าครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำไอ้เจ้าหน้าตาระบบตัวนี้ก่อน นะครับว่าระบบเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ แต่ละอย่างเนี่ยมันลงทุนประมาณเท่าไหร่ นะครับใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วข้อดีของเขาคืออะไรเริ่มต้นที่ อย่างแรกเลย นี่ต้องมีคอมก่อนนะครับ คอมเนี่ยมือหนึ่งโอ้โหลูกค้าตอนนี้คอมแพงสุด ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นะ all in one นะครับแพงมากอ่ะ 15,000 ถึง 20,000 เบนเดี๋ยวบวกเลขไปให้หน่อย เอาตีไปคอมเนี่ยชุดละ 20,000 อ่ะ ลิ้นชักเก็บเงินนะครับมันก็จะมีแบบที่เชื่อมต่อกับปรินเตอร์ได้เวลาที่ พิมพ์ใบเสร็จออกมาแล้วลิ้นชักเขาจะเด้งออกมาอย่างนี้นะฮะลักษณะนี้ ตึงอย่างนี้นะครับ ลิ้นชักเก็บเงินตีไป 5,000 บาท แล้วที่ต่อมาที่เราก็จะต้องมีอย่างเป็นอย่างที่3ก็คือตัวยิงบาร์โค้ด นี่นะครับตัวยิงบาร์โค้ด ตัวนี้เนี่ย ตีไป 3,500 อ่ะ เพราะว่าแต่ละรุ่นนะราคาเขาไม่เท่ากันแล้วก็ตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะฮะนะครับตัวนี้ ตีไป 8,500 อ่ะ ตีไป 8,500 ครับผมไม่รู้ว่าของลูกค้าที่ไปหากันตามตลาดราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีอีกอย่างนึงก็คือโปรแกรมขายสินค้าที่อยู่ในเครื่องนะครับ เอาขึ้นว่าเป็นโปรแกรมนี้แล้วกันอ่ะ โปรแกรมเนี่ยตีไปตามท้องตลาดถ้าเป็นตัวออนไลน์นะตีไป 10,000 ครับสิ่งที่ต้องมีโปรแกรม แล้วก็ สินค้าทุกชิ้นที่ลูกค้าจะเอามาขายต้องติดบาร์โค้ดฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้านะครับไม่มี สินค้าที่มีบาร์โค้ดลูกค้าก็ต้องซื้อเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดก็ตีไปอีก 10,000 ครับ นะเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะอย่างสุดท้ายเท่าไหร่เบน 57,000 นะลูกค้าเห็นไหมฮะ อันนี้ยังไม่รวมที่เราต้องมานั่งคีย์ข้อมูลเข้าอีกนะฮะ การลงทุนระบบนะครับประมาณ 57,000 ทัดดาวเราขาย 40,000 ถึง 50,000 คีย์ข้อมูลสินค้าให้เรียบร้อยพร้อมกับเวลาเปิดร้านอ่ะผม rerun ใหม่นะลูกค้าระบบนะครับต้องมีนะครับ คอมพิวเตอร์ ลิ้นชักเก็บเงินตัวสแกนเนอร์นะครับแล้วก็ตัว เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับแล้วก็โปรแกรมนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องแล้วก็เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับทั้งหมดเป็นเงินประมาณ 57,000 บาทนะครับเมื่อกี้เสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องใช้คำว่าระบบคืออะไรก็คือสิ่งเหล่านี้ที่มันรวมกันแล้วเรียกว่าเป็นระบบ แล้วไอ้ระบบจริงๆอ่ะมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูบนกระดานอ่ะเบนซูมมา เลยอ่ะดูบนกระดาน ระบบ นะครับ ประกอบด้วย ครับ หนึ่ง ครับคอม สอง ลิ้นชักนะครับ สามนะครับ มีเครื่องปริ้น ใบเสร็จนะครับ แล้วก็นะครับมีสี่นะครับ สแกนเนอร์นะครับหรือไอ้ปืนยิงบาร์โค้ดนั่นแหละสแกนเนอร์นะครับ ห้านะครับก็จะมี ครบแล้วแล้วก็โปรแกรมนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือ ลูกค้าเนี่ยจะต้องติดบาร์โค้ดทั้งหมด ครับ ถ้าลูกค้าไปซื้อสินค้าที่ไม่มีการติดบาร์โค้ดลูกค้าก็จะต้องซื้อ เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด เขียนไว้อย่างนี้แล้ว ทีนี้ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่ผมบวกคร่าวๆเมื่อกี้เป็นเงินประมาณ 57,000 ที่ต้องลงทุนแน่ๆตอน ระบบแต่ของทัดดาวเราขายอยู่แค่ 40,000 นะแล้วลงข้อมูลสินค้าให้เรียบร้อย ทีนี้ข้อดีของระบบคืออะไรอย่างแรกเลยนะฮะลูกค้า อย่างแรกเลย ข้อดีของเขาก็คือ ข้อดีของระบบนะฮะอย่างแรกเลยก็คือเรานะครับ รู้เรื่องของบัญชี บัญชีอะไรพวกนะลูกค้ากำไรขาดทุน นะครับกำไรขาดทุนรู้นะครับแล้วก็ รู้เรื่องของ สินค้านะครับ รู้ว่า สินค้าคงเหลือเท่าไหร่นะครับ อะไรขายดีนะครับ อะไรขายดีขายไม่ดีนะครับบัญชีกำไรขาดทุนรู้แล้วก็รู้เรื่องของ ยอดนะครับยอด ทั้งหมดเนี่ยสามารถเรียกดูเป็นรายวันรายเดือนรายปีได้นะฮะตัวบัญชีส่วนตัวสินค้าเนี่ยสินค้าก็รู้สินค้าคงเหลืออะไรอยู่ในร้านเรามีอยู่ในร้านเราบ้างนะครับแล้วก็ อะไรขายดีขายไม่ดีเนี่ยรู้หมดเลยนะครับแล้วมันก็ยังมี option เสริมๆอีก นะครับ พวกระบบสมาชิกนะครับระบบส่งเสริมการขายนะครับ ระบบ เรียกว่าระบบส่งเสริมการขายแล้วกัน เนี่ย มีเพิ่มอีกนะฮะ พวกระบบสมาชิก ระบบโปรโมชั่นแบบซื้อ1แถม1นะครับ เนี่ย มันดีมากโอเคก็รู้แหละว่าระบบมันก็ทำอย่างนี้ได้ทุกที่แหละโอเคแล้วมันดียังไงมันดียังไง รู้กำไรขาดทุนลูกค้ารู้ไหมมันสำคัญแค่ไหนฮะ รู้กำไรขาดทุนเนี่ยสำคัญสุดลูกค้าขายของไปนะฮะถ้าไม่รู้กำไรขาดทุนนะครับจะรู้ได้ไงว่าหักค่าเช่าแล้วเงินเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมครับบางทีเงินลูกค้าอาจจะลดลงก็ได้ถูกไหมครับ ถ้าไม่รู้กำไรขาดทุนนะฮะเตรียมเจ๊งได้เลยนะครับ ดูยอดขายต่อวันก็เหมือนกันรู้ว่าเงินที่เข้ามาในแต่ละวันอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ นะครับรู้ว่าไอ้เงินที่เข้ามาเนี่ยเราควรจะมันเป็นทุนของเราเท่าไหร่มันเป็นกำไรของเราเท่าไหร่นะครับแยกสัดส่วนเงินจัดการการเงินของเราได้ดีขึ้นนะฮะแน่นอนแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วร้านที่เขาไม่มี ระบบอย่างเงี้ยแต่ก่อนแล้วทำไมเขาอยู่ได้ ทำบัญชีแต่ว่าแค่เขาไม่ได้ทำในคอม เขาทำแบบเป็นการจด ระบบเนี่ยผมต้องบอกว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ย งานได้เร็วขึ้นนะครับ งานได้เร็วขึ้นแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเรามานั่งเขียนสมมติเราขายสินค้าบิลหนึ่ง ถ้าเราใช้แบบวิธีแต่ก่อนเป็นไงฮะจดใส่สมุดจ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 ดใส่สมุดใช่ไหมครับลูกค้า แล้วทั้งวันอ่ะขายเป็นร้อยบิลอ่ะลูกค้า แล้ว โอเคมันจดได้แหละแต่ถามว่าระหว่างจดอ่ะลูกค้าคุณเขายืนรอไหม ก็ต้องมานั่งจด A B C D ขายอะไรไปบ้างสุดท้ายไม่ได้จด นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เสถียรเท่ามันไม่มีประสิทธิภาพเท่าใช้ระบบแบบนี้แน่นอนครับเพราะเวลาเดี๋ยวจดบ้างไม่จดบ้างถูกไหมครับอ่ะ สินค้าคงเหลือก็จะได้รู้ว่าอะไรที่มันใกล้หมดแล้วก็จะได้สั่ง แล้วไงแล้วถ้าไม่ได้สั่งแล้วเกิดอะไร ก็ถ้าไม่ได้สั่งนะลูกค้าของหมดไม่ได้สั่ง รายได้ไม่เข้าร้านจะมีเงินไปจ่ายค่าเช่าไหมเพราะว่าอะไรสินค้ามันหายไปตัว2ตัว3ตัวโดยที่ไม่รู้ตัว เสียโอกาสในยอดขายนะฮะ ผมตีง่ายๆสมมุติขายได้วันละ10,000ตอนสินค้าครบๆเลยแต่นานๆไปขายไปแล้วลืมสั่งสินค้าบางตัวยอดหายไป 10% เนี่ยหายไป 1,000 เหลือ 9,000 เห็นไหมลูกค้า 9,000 เนี่ยดูไม่เท่าไหร่นะลูกค้าแต่ ถ้ามันคูณ30วันอะสมมุติขายได้วันละ10,000นะฮะกับ 9,000 ดูนะ 10,000 อันนี้ 300,000 ครับ นะแต่ถ้าเป็นรายอันนี้จะเหลืออยู่ 270,000 เห็นไหม ถ้าเห็นไหมว่ามันไป 30,000 เลย นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ ถ้าเรา หลุดตรงนี้เนี่ยรายได้มันหายไปเยอะมากนะครับถ้าเราหลุดตรงนี้รายได้มันหายไปเยอะ ครับ ขายดีขายไม่ดีจะรู้ได้ยังไงไอ้มันมีข้อดียังไงทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้ นะครับ เราต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่าของขายไม่ดีเราเอามาไว้ในร้านเงินเราจมไหม จมไหมฮะของขายดีเราเอาเข้ามาในร้านเยอะๆนะครับเรามีของอยู่ในร้านต่อเนื่องเงินเราที่จะหมุนกลับมาเอามาจ่ายค่าลูกน้องค่าเช่าที่ค่าแอร์ค่านู่นค่านี่รวมถึงใช้จ่ายของตัวเรา ไหมครับ นั่นถึงเหตุผลว่าทำไมเราต้องรู้ว่าอะไรขายดีขายไม่ดีเพราะอะไรขายไม่ดีเงินมันจมอยู่ใน เงินก็คือเงินเราเนี่ยถ้าจะเอามาใช้จ่ายต่างๆในธุรกิจหรือว่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเรา ก็จะน้อยลง ระบบส่งเสริมการขายดียังไงสมาชิกโปรโมชั่น ยอดขายมากขึ้นเห็นไหมฮะเขาทำงานร่วมกัน ทุกอย่างสำคัญหมดนะครับ อ่ะ แต่จริงๆ ที่จะคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรนะลูกค้า ประเด็นคือว่าการใช้ระบบเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า เดินไปนะลูกค้าแล้วซื้อครับเอากลับมาที่บ้านมาตั้งเสียบปลั๊กใช้โอ้โหเป็นระบบเลย ไม่ วันนี้ที่ผมอยากจะมาคุยกันจริงๆเลยก็คือว่า ลูกค้ารู้ไหมว่าไอ้ที่เราเดินไปตามห้างไปซื้อคอมไปซื้อนู่นซื้อนี่มาบางคนเคยใช้ระบบอยู่แล้วครับจะรู้เลยว่าผมจะพูดคำว่าอะไร ใช้ไม่ได้จริงฮะ วันนี้ที่จะคุยจริงๆคือมันใช้ไม่ได้จริงเพราะ เราไม่ได้แค่เสียบปลั๊กมีไฟฟ้าเข้าปุ๊บใช้ได้เลยมันปรับพฤติกรรมตัวเจ้าของร้านเอง ลูกค้ามาดูนะว่ามันต่างกัน แต่ก่อนใช่ไหม ของเราเอาซื้อมานะครับ ของแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น ซื้อมานะครับ ขายไป ครับใครที่ไม่เคยใช้ระบบก็จะชิน ไปซื้อมาขายไป มันชื่อมันตามตรงอยู่แล้วลูกค้า ก็ซื้อเนี่ยซื้อ marker มาเอามาวางปุ๊บ ได้เลย แต่ใช้ระบบเนี่ย มันขายไม่ได้เลยนะครับ มาถึงปุ๊บคุณต้องดูก่อนสินค้าคุณมีบาร์โค้ดไหมมีบาร์โค้ด คุณต้องติดบาร์โค้ดก่อนนี่ตัวนี้นะครับ ติดบาร์โค้ดก่อน แล้วมันถึงจะขายได้แล้วก็ยังขายไม่ได้นะติดบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บ คุณจะต้องเข้าไปในโปรแกรมครับเพื่อที่จะรับเข้าสินค้ามา ครับรับเข้าสินค้ามา ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันซื้อมากี่ชิ้น ก็เหมือนกับการจดในบัญชีในสมัยก่อนนะเฮ้ยว่าวันนี้ฉันซื้ออะไรมาบ้างจดใส่สมุด ครับ แต่นี้ไปเปลี่ยนเป็นจดใส่ในกล่อง พอเสร็จปุ๊บ รับเข้าสต็อกเสร็จครับก็จึงจะเอาไปวางขายที่บน shelf แล้วจึงจะขายได้เห็นไหมฮะ มันมีปัญหาอย่างนี้นะลูกค้าเพราะว่าอะไรเพราะบางคน ซื้อระบบมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขายไปก่อนลูกค้าอยากได้ วางปุ๊บ นะ ตอนแรกก็ใช้ระบบดีๆนะ พอทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเซตไว้ว่าสินค้าเนี่ยสมมติว่าในระบบนะ10 ชิ้น สินค้าในระบบโชว์อยู่10 ชิ้นแต่วันดีคืนดีรู้สึกขี้เกียจติดบาร์โค้ดขึ้นมาเอาไปวางนะซื้อเพิ่มมา2ชิ้นนะฮะเอาไปวาง2ชิ้นแต่ไม่รับเข้าในระบบระบบก็ไม่รู้ฮะก็ยังจำอยู่ว่ามี10ชิ้นลูกค้ามาหยิบไป นะครับระบบก็ยังไม่รู้นะครับว่าถูกหยิบไปสุดท้ายก็ไม่สต็อกไม่ตรงนี่คือปัญหาสิ่งที่อยากมาคุยกับลูกค้าวันนี้คือมันเกิดปัญหาอย่างนี้แหละครับ ว่าการซื้อระบบอ่ะ โอเคมันซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ ซื้อแล้วใช้ได้จริงเนี่ย มันมีไม่กี่ที่เพราะ เขาไม่ได้มา train หน้า ซึ่ง ต่างจากทัดดาวอ่ะของเลย <laughs> นะคือ ทัดดาวเนี่ยเรา train ให้เราบอกว่าลูกค้าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะที่ลูกน้องไป train ให้หน้าร้าน ครับ ก่อนที่ จะมีลูกน้องไป train ที่หน้าร้านเราก็จะมีคนเนี่ย ส่งคอมให้ลูกค้าก่อนให้ลูกค้าฝึกต่อฝึกใช้งานด้วยตัวเองก่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะมีลูกน้องเนี่ยที่เวลาไปจัดร้านก็ไปซ้ำอีกทีสอนลูกค้านะครับ ประเด็นน่ะคือระบบอะครับลูกค้า สิ่งที่เจอเยอะเลยนะคือ กำไรขาดทุนไม่ตรง ยอดไม่ตรงกับที่ขายได้จริง สินค้าคงเหลือไม่ตรงกับที่ขายได้จริง ขายดีขายไม่ดีก็ไม่ตรงเพราะอะไรครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่ซื้อระบบไปใช้เอง จัดการเรื่องนี้ได้ ของเนี่ยเขาซื้อปุ๊บเขาเอาไปวางปั๊บแล้วเขาไม่รับเข้าระบบรับเข้าหมายถึงว่าบันทึกบัญชีในระบบ เขาไม่ติดบาร์โค้ดนะครับบางทีบันทึกในระบบนะแต่ไม่ติดบาร์โค้ดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะสต็อกก็ไม่ตรงนะฮะเพราะว่าอะไรไม่ติดบาร์โค้ดปุ๊บเอ้า ตัวนี้พอจะหยิบมายิงเอายิงไม่ได้เอาขายไปก่อนลูกค้ารีบมันจะเกิดอย่างนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ร้านทัดดาวเรามาคุยกันเรื่องนี้ว่า วิธีแก้ปัญหานี่คืออะไรก็คือว่าคุณต้องมีคนเชี่ยวชาญเข้าไปฝึกไป train บอกว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันมีความสำคัญยังไงบางคน ยิ่งแล้วใหญ่นะฮะผมจะแนะนำอย่างกับลูกค้าตามตรงว่าทำไม ลูกค้า บอกความต้องการบอกเอ้ย จ้างลูกน้องนะก็เลยอยากใช้ระบบครับ อยากใช้ระบบเพราะว่าพี่กลัวว่าลูกน้องเนี่ยมันจะทุจริตเดี๋ยว สักเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งพี่จะเข้าไปดูครั้งหนึ่ง ต่างกัน ผมบอกเลยไม่ต่างกันสุดท้ายแล้วอ่ะจะใช้ระบบไม่ใช้ระบบเจ้าของต้องไปดูเพราะมันยังมีเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากการทุจริตอีกคืออะไรครับ ลูกน้องคุณ เขาจะปัดกวาดเช็ดถูร้านคุณดีเท่าตัวคุณไหม ลูกน้องคุณเขาจะใส่ใจบริการลูกค้าเท่าคุณไหม คุณต้องแรกๆเปิดธุรกิจใหม่ๆเนี่ยคุณต้องเทรนเขาจนเขาเก่งแล้วมันถึงจะปล่อยได้ ฉะนั้นร้านทัดดาวจะเป็นผมไม่รู้ว่าเป็นร้านเดียวหรือเปล่าแต่ ผมพูดตรงๆกับลูกค้าเลยว่าระบบนะลูกค้า เขาไม่ได้ช่วย ครับให้ปัญหาต่างๆลดน้อยลงเขาแค่อำนวยความสะดวกต่างหาก ทีนี้มาดูวิธีการทำงานของขั้นตอน คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะลูกค้าเพราะคนเสียเงินกันเยอะมากกับเรื่องนี้คล้ายๆกับเรื่องชั้นที่ผมไลฟ์สดไปเลยลูกค้าบอกเอ้าเหรอ เอ้าเหรอไม่เคยรู้มาก่อนอ๋อเหรอร้าน20 บาทไม่ต้องใช้แผ่นชั้นเหรอเพิ่งจะรู้นะฮะ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะลูกค้าอ่ะ คุณซื้อของมานะครับซื้อของมาหนึ่งเลยสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือ ของคุณต้องมีบิลก่อนมีบิลแล้วก็ต้องติดบาร์โค้ดด้วย อันนี้เรื่องนี้พูดแล้วสนุกมาก ของทำไมต้องมีบิลรู้ไหมลูกค้า สมมุติว่าถ้าระบบบัญชีคุณดีแต่คนที่ส่งของให้คุณระบบบัญชีเขาไม่ดี ซื้ออะไรมาเขาก็ไม่เขียนบิลให้คุณเขียนบิลก็เขียนผิดๆถูกๆระบบบัญชีคุณ มันจะสำเร็จไหม นะครับอ่ะดูง่ายๆลูกค้า สินค้าที่มีบิล เวลาซื้อสินค้ามาเกี่ยวมีบิลเกี่ยวข้องยังไงกับระบบเราเกี่ยวสุดๆเพราะว่าอะไรคุณซื้อสินค้ามาไม่มีบิลคุณจะมาบันทึกลงในระบบได้ยังไงว่าคุณซื้ออะไรต้นทุนมาเท่าไหร่บ้าง นั่นแหละฮะ ฉะนั้นเนี่ยซื้อ ระบบมาต้องมีบิลก่อนอันนี้นะฮะหลักการแรกนะครับ ต้องมีบิลนะครับที่ชัดเจนระบุว่ามันมีนะครับ คุณซื้อสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ บอกรายละเอียด สินค้าที่ซื้อทั้งหมดนะฮะ พอเสร็จปุ๊บ อย่างที่สองร้านที่คุณซื้อเนี่ยเขาต้องมีบาร์โค้ดให้ไม่งั้นคุณต้องมานั่งปริ้นบาร์โค้ดเองนะ แล้วผมบอกเลยว่าเสียเวลามากการนั่งปริ้นบาร์โค้ดเองนะ ลูกค้าบางคนบอก พี่ขอซื้อเครื่องปริ้นบาร์โค้ดไปได้ไหมเผื่อวันหนึ่งของร้านอื่นผมบอกได้แต่ปัญหาก็คือว่าการที่ลูกค้าไปนั่งปริ้นบาร์โค้ดเองต้นทุนเพิ่มไหม เพิ่มนะเพราะฉลากแต่ละอันเนี่ยไม่ถูกนะครับแล้วค่าแรงที่ต้องจ้างลูกน้องอีก ติดบาร์โค้ดต้องมีติดทุกชิ้น สินค้าต้องมีติดบาร์โค้ดทุกชิ้นนะฮะ ต้องติดบาร์โค้ดทุกชิ้น แล้วอย่างที่3พอเราสินค้ามาแล้วปุ๊บ เราไม่ใช่อยู่ดีจะนั่งเอาเข้าระบบเลยนะฮะมันต้องมีการตรวจนับก่อน เพราะอะไร สินค้ามันได้ตรงตามที่เรารับไว้ไหมนะครับแล้วก็ นะครับ ตรวจนับแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรเสียหายไหมเพราะถ้ามันมีเสียหายเท่ากับมันไม่ตรงตามในบิลแล้วถูกไหมครับ พอเราตรวจนับเสร็จนะฮะอันนี้ตรวจเพื่อให้มันตรงตามในบิล แล้วพอปุ๊บเราก็มาบันทึกในระบบนะครับ นะฮะ บันทึกในระบบว่าเฮ้ยรับเข้ามาเท่าไหร่ครับ สินค้าชิ้นนี้รับเข้ามาเท่าไหร่ แล้วเราก็ นะครับ มาตรวจว่าไอ้ที่บันทึกลงในระบบเนี่ยตรงกับที่มีในของจริงหรือเปล่าครับ อ่ะ ทั้งหมดนี้นะฮะคือขั้นตอน มันเกิด นะลูกค้า นั่นแหละคือปัญหาว่าทำไมนะฮะ ลูกค้าบางคนเขาซื้อระบบไปแล้วไม่ได้ใช้ ตอนที่มันเพิ่มขึ้นมาไหมฮะ เฮ้ยฉันไม่ต้องวุ่นวายเรื่องบิลเลยนะครับ บิลไปซื้อร้านนั้นร้านนี้ บางร้าน บางทีฉันรีบฉันไม่ต้องมีบิลก็ได้ นะครับหรือบาร์โค้ดโอ้โหบาร์โค้ดจะไปหาที่ไหนทุกร้านนะฮะอุปสรรคมันเยอะไงครับอุปสรรคมันเยอะกว่าจะใช้ระบบให้เป็นรูปธรรมได้เนี่ยอุปสรรคมันเยอะดังนั้นเนี่ยพอวิ่งไปซื้อกัน นะครับมันก็ไม่ มันเข้าใจไหมฮะพอวิ่งไปซื้อของกันบางร้านก็ บาร์โค้ดมีบางร้านก็บาร์โค้ดไม่มีไอ้ร้านที่มีบาร์โค้ดก็มีบ้างไม่มีบ้างสินค้า 100% มีบาร์โค้ดสัก50อีก50ไม่มีบาร์โค้ดอย่างเงี้ย วุ่นวายมากนะฮะตรวจนับนะครับ ตอนปกติฉันก็หยิบมาแล้วก็เอาขึ้นขายได้เลยไม่เห็นต้องมานั่งนับนั่งอะไรนะฮะของว่ามันครบจำนวนไหม นะครับบันทึกในระบบโหเรื่องคอมนี่เรื่องใหญ่เลยใช้ไม่เป็นนะฮะนั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ทำให้การใช้ระบบมันไม่ประสบความสำเร็จ นะครับแต่ลูกค้ารู้ไหมว่า ตอนที่ผมพูด จะ basic เลยไม่ว่าคุณจะมีระบบหรือไม่มีระบบลูกค้ามาดูนะ มีบิล คุณจะค้าขายมีระบบไม่มีระบบมีบิลคุณก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะอะไรการทำบัญชีทำให้ละเอียดยังไงมันดีที่สุดอยู่แล้วถูกไหมฮะ มีบิล ต้องมีอยู่แล้วเรื่องติดบาร์โค้ดโอเคค้าขายแบบปกตินะครับอาจจะไม่ต้องมีบาร์โค้ดก็ได้แต่คุณหารู้ไหมว่าบาร์โค้ดเนี่ย มันแทนอย่างหนึ่งได้เลยก็คือการติดป้ายราคา เพราะในบาร์โค้ดเขาติดป้ายราคาด้วยเพราะปกติคุณซื้อสินค้ามาคุณป้ายราคาฉะนั้นคุณก็ติดเป็นบาร์โค้ดไปเลยเห็นไหมฮะก็ขั้นตอนเท่าเดิมตรวจนับ การ ทำธุรกิจที่ดีคุณซื้ออะไรมาคุณก็ควรที่จะตรวจว่าอะไรเสียหายไหมครับตรวจนับว่าของขาดของเกินไหมอยู่แล้วถูกไหมครับ เห็นไหมฮะมันจะไม่ยุ่งยากนะครับแต่ขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆก็คือการบันทึกในระบบแต่จริงมันก็ไม่ได้เพิ่มเพราะถ้าคุณเป็นคนละเอียดทำอะไร ปกติทำบัญชีเนี่ยทำอยู่แล้ว มันก็คือเอาแค่บันทึกลงในสมุดกับบันทึกลงในคอมต่างกันแค่นั้น เห็นไหมครับทีนี้ถามว่าซื้อระบบอ่ะมันไม่ได้ใช้ได้เลยนะครับสรุปการใช้ระบบให้มันประสบความสำเร็จนะลูกค้าก็คือ ซื้อระบบเนี่ยแล้วต้อง ครับกาตัวใหญ่ๆไปเลยครับต้องปรับพฤติกรรมด้วย ปรับพฤติกรรมเจ้าของร้านนี่แหละนะฮะสำคัญที่สุด ครับระบบก็จะใช้งานได้จริงนะฮะ หรือบางทีเนี่ยผม คือทัดดาวเนี่ยเราเทรนเต็มที่อยู่แล้ว นะครับเราไปสอนเราไม่ได้แค่แบบว่าทำระบบเสร็จนะครับแล้วก็ไปวางจบเราสอนอยู่แล้วแล้วเราบอกทุกอย่างบอกทุกขั้นตอนในการใช้ระบบนะฮะซึ่ง ลูกค้าทุกคนน่ะถึงผมจะบอกขนาดนี้แต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเอง ว่าจะตั้งใจใช้แค่ไหนนะครับแต่ถ้าลูกค้ารู้ข้อดีดูมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็จะรู้ว่า ระบบเขา มีข้อดียังไงแล้วลูกค้าก็จะอยากใช้มันเหมือนกับที่ร้านทัดดาวตอนนี้เราเป็นระบบ 100% นะครับ ฉะนั้นลูกค้าเวลาใช้ระบบแล้วซื้อของกับร้านทัดดาวก็ง่ายเพราะร้านทัดดาวทุกอย่างเรามีบิลชัดเจนเรามีบาร์โค้ดชัดเจนครับแล้วเรามีบาร์โค้ดแบบ 100% นะครับทุกอย่างในบิลเราเนี่ยมีเสถียรภาพไม่ใช่แบบกลับมาซื้อครั้งหน้าชื่อสินค้าเปลี่ยนไปละรหัสเดิมนะของเราในเสถียรภาพเท่าเดิมเพราะผมวางระบบมานานรู้ว่ามันต้องทำยังไง นะครับ ระบบนะครับของทัดดาวของเราเริ่มต้นกี่บาทอ่ะทีนี้สมมุติใครสนใจละกำลังจะลงแฟรนไชส์นะครับของทัดดาว ระบบเรานะครับไซส์ S S Pro M นะครับ 40,000 บาทตั้งแต่ M Pro เป็นต้นไป 50,000 บาทนี่คือค่าทำระบบทั้งหมดลูกค้าดูบนกระดานที่ผมเขียนมาตั้งแต่ต้นนั่นคือหน้าที่ที่ทัดดาวเราทำให้นะฮะฉะนั้น 4-5 หมื่นไม่แพงเลยเพราะผมบวกให้แล้วตอนแรกเท่าไหร่เป็น 57,000 เห็นไหมครับแต่ทัดดาวเราขาย4 ถึง 5เท่านั้นถูกไหมครับลูกค้าถูกผมตอบเองเลยว่าถูกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมฝากโปรโมชั่นนะครับแคมเปญท้ายปีนิดนึง ใครนะครับที่มาซื้อของหน้าร้านทัดดาว 10,000 บาทขึ้นไปตอนนี้เรามีแคมเปญลุ้นแลกแจกทอง คือลูกค้าซื้อ 10,000 นะครับจะได้คูปองนะครับในการ ลุ้นทอง ไปนะครับก็ทองเนี่ยเราจะประกาศผลกันวันที่30 ธันวาคมนะครับ2564 นี้นะครับมีรางวัลอะไรบ้างนะเบนวันที่1 รางวัลที่1สร้อยทองคำ เท่าไหร่นะ2 สลึง2 สลึง2 รางวัลใช่ไหม แล้วก็อะไร1 สลึง2 รางวัลแล้วก็แหวนทองนะฮะ ครึ่งสลึงเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับอันนี้ลุ้นกันฟรีๆเลยลูกค้าแฟรนไชส์ที่ซื้อแฟรนไชส์ก็ได้ด้วยนะ ได้คือได้คูปองนะครับได้คูปองไม่ใช่ได้ทองนะได้คูปองไปลุ้นทองอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ใครสำหรับใครที่สนใจเรื่องระบบนะฮะหรือต้องการจะใช้งานระบบ นะครับวันนี้ผมได้มาแนะนำแล้วแล้วถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาสอบถามได้เลยพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือใช้ระบบอยู่แล้วมีปัญหาการใช้งานอย่างไรผมต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วโปรแกรมเรานะครับ มีปัญหาใช้งานการใช้งานอะไรเนี่ยเรา service ให้ตลอดนะครับ สัญญาเป็นปีต่อปีนะครับเรามีค่าธรรมเนียมปีละ 3,000 บาทเนื่องจากว่ามันเป็นโปรแกรม ออนไลน์นะครับโอเคโปรแกรมออนไลน์ต่างจากโปรแกรมออฟไลน์ยังไงโปรแกรมออนไลน์คือโปรแกรมที่เหมือนเราซื้อโทรศัพท์มานะครับเราต้องเติมเน็ต การเติมเน็ตก็ต้องเสียตังค์ถูกไหมลูกค้าเหมือนกันเราซื้อคอมมาถ้าเราต้องการจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอินเทอร์เน็ตนะครับให้มันออนไลน์เราก็จะต้องเสียตังค์ผมเปรียบเทียบให้ง่ายๆฟังแค่นี้ปีละ 3,000 เผลอๆเราใช้ค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่งอะแพงกว่านี้อีก นะลูกค้าอันเนี้ยปีหนึ่งอะ 3,000 ตกเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยเองครับฉะนั้นถูกมากๆเลยนะครับโอเคเป็นลูกค้ามีคำถาม อ๋อคืออย่างที่ผมบอกลูกค้า ผมขึ้นกระดานให้ดูอย่างนี้แล้วบางคนเขาไม่อยากได้ฉะนั้นแฟรนไชส์เราจะไม่พร้อมระบบครับเพราะว่ามันบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบความวุ่นวายตรงนี้แต่ถามว่าความวุ่นวายตรงนี้คืออะไรคือความละเอียดของเรานี่แหละเราทำให้มันละเอียดมากขึ้นมันก็ดีกับตัวเรามากขึ้นนะครับลูกค้าฉะนั้นใครซื้อระบบไปแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มเงินอีก 4-5 หมื่นเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่ามันสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าเยอะมันลดต้นทุนได้นะอย่างเช่นอะไรเราขายไปเราโดน นะครับเงินที่ออกไปเดือนหลักหมื่นเราสามารถลดให้เป็น0 บาทได้ ด้วยระบบครับ หรือว่าจะเป็นการลดต้นทุนเรื่อง ของขายดีของขายไม่ดีนะครับของเสียเราก็รู้หมดนะลูกค้าเพราะเราตัวเลขมันจะโชว์มันจะบอกหมดเลยที่ร้านทัดดาวเราใช้ระบบแบบ 100% นะครับทั้ง การขายสินค้าระบบบัญชีระบบ พนักงานเข้าออกงานเราใช้โปรแกรมเดียวเลยก็คือของทัดดาวเองผมต้องบอกว่าโปรแกรมนี้ผม ลงทุนไปไม่ต่ำกว่า 500,000 นะที่เราลงทุนเขียนเองกว่าจะได้ระบบเป็นตัวนี้ขึ้นมาลูกค้า หน้าตาก็เหมือนโปรแกรมอื่นๆแต่มันเหมาะกับร้าน20 บาทมากกว่าเพราะผม create ผมคิดมาแล้วว่ามันเหมาะกับร้าน20 บาทมากกว่าผมเห็นโปรแกรมหนึ่งผมเห็นหลายๆโปรแกรมผมใช้มาหลายโปรแกรมมากนะครับประมาณ 4-5 โปรแกรม Option หนึ่งที่ เด่นๆเลยที่ว่าไม่มีนะครับคือ ระบบจัดการของเสียไม่มีลูกค้า ระบบจัดการของเสียในร้าน20เนี่ยสำคัญมากเพราะสินค้าเราเยอะนะฮะของทัดดาวเนี่ยตอนนี้เราใช้ที่หน้าร้านเราอยู่เรากำลังพัฒนาให้แฟรนไชส์เราได้ใช้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญ โอเคลูกค้าก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้ายังไงใครมีอะไรสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะใช้ระบบหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรสามารถโทรสอบถามได้เลยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ